นะก็ทักทายกันนะครับ FC ก็เห็นข่าวนะครับ FC เกี่ยวกับทางด้านท้องถนนนะครับ ที่ลูกนะครับ ลูกท่านนายกนะครับ FC ขับรถไปเฉี่ยวชนกันบนทางด่วนนะครับ ก็เห็นข่าวนี้แล้วก็ดูข่าวไปนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีการโมโหนะครับ ขับไล่ปาด ตบซ้ายตบขวานะครับ พอเกิดอุบัติเหตุแล้ว ก็อ้างแล้วครับนะครับ นั้นนี้ก็อ้างว่ารู้จักกับคนนั้นคนนี้ ถามว่ารู้จักจริงไหม ก็จริงอยู่นะ <laughs> เขาก็เป็นคนใหญ่คนโตอยู่นะ FC นะ เป็นคนใหญ่คนโตอยู่นะ ระดับบวชแล้วมีอดีตท่านนายกไปงานเนี่ยนะครับ โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาแหละนะ พูดกันตรงนั้นเลย ก็มีคอนเนคชั่นที่ใช้ได้พอสมควร แล้วก็หลอกว่าเป็นหลานนะ เป็นหลานอาต่ายด้วยนี่นะ โอ้โห อาต่ายก็เดือดร้อนสิ FC <laughs> อาต่ายเป็นใครนะครับ อาต่ายก็ ผบ.ตร. ไงนะครับ เป็นหลาน เป็นหลานผู้หลักผู้ใหญ่ทีเดียวแหละ คราวนี้ก็ต้องเดือดร้อนถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเอามาชี้แจงว่า ผมไม่มีหลาน ผมมีลูกชายคนเดียว <laughs> เอ๊ะ มันก็โอเคนะ เป็นแบบนั้นนะครับ FC ก็ว่ากันไปเนาะ คือถ้าเราไม่ใจร้อนมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์พวกนี้หรอก FC บอกได้เลย ขับรถขับเรือนะครับ ก็อันตรายนะ ถ้าเรามีปัญหาแล้วก็ผ่อนนะครับ ให้เขาไป ใครเขาอยากไปก็ไปเลยนะครับ ไม่แข่งกับใคร ไม่อะไรใคร มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ FC อมดบัวทองนะครับ สวัสดีครับผม คุณ TYR นะครับ คุณสมใจนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คุณมนตรีด้วยนะครับผม อะไรแล้วตอนเที่ยงทำอะไร อ๋อ ตอนเที่ยงก็ดูคลิปมั่ง ดูนู่นดูนี่ไป ดูข้อมูลมั่งอะไรบ้างนะครับ ว่าโซเชียลมันเกิดอะไรบ้าง ทำอะไรยังไง ที่นะ ก็ต้องมีข้อมูลบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ว่ากันไป <coughs> เพราะเราก็ต้องไปท่องนะครับ ท่องโซเชียลบ้าง ดูโซเชียลบ้าง ดูนู่นดูนี่บ้าง ดูข่าวคราวทั่วไปนะครับ FC อันไหนที่เราสนใจเราก็เข้าไปดูนะ ไม่สนใจแล้วก็ผ่านอ่ะ <coughs> กดผ่านไปนะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไป ก็มาเรื่องหลักของเรานี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับรอให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนนะอะไรเป็นอะไรก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของคดีความนะครับ FC ทุกอย่างต้องอาศัยใจเย็นๆนะครับ คุณทัศนีนะครับสวัสดีคุณดอกอ้อด้วยนะครับผม เที่ยวสงกรานต์กันมาก็นะ บางคนก็เพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่า สงกรานต์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสงกรานต์มันก็ยังไม่หมดนะ น่าจะเป็น ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วง อะไรนะ ชลบุรีอย่างเงี้ยนะ ชลบุรีแล้วก็อีกช่วงก็น่าจะเป็นพระประแดงนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตบท้ายไป ตบท้ายไปเนาะ ก็เพราะว่ามันจะมี เที่ยวกันทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับตามนั้นเลยนะครับ กัดกันตุยแล้วใช่ไหม <laughs> กับ อ๋อปล่อยเขาว่ากันไปเถอะนะครับแอดไม่เคยไปแย่งผลงานหรอกแอดพูดในทางแนวทางที่ถูกอ่ะแอดบอกตรงนะครับ อันไหนที่เราไม่รู้ข้อมูลเราก็ไม่เข้าไป ยุ่งเกี่ยวมากหรอกอันไหนที่เราพอมีข้อมูลเรารู้ข้อมูลเพราะเราอยู่ในพื้นที่ไง เราถ้าเรื่องในพื้นที่เราก็พอจะรู้บ้างนะครับ แต่ถ้าเรื่องออกจากนอกพื้นที่ไปแล้วเนี่ยเรื่องในโซเชียลเนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่งเลยเพราะเราไม่อยากจะไปสนใจนะครับ ไม่อยากจะไปมุดเข้าไปในช่องเขาเราไปหาข้อมูลในช่องเขาเราก็ไม่เอา เราจะพูดอยู่ในแนวทางของตรงนี้แหละ แต่แนวทางของเราก็คือดูจากข้อมูลความเป็นจริงเท่านั้นนะครับเราจะไม่พูดในสิ่งที่ข้อมูลที่มัน เอาจากคนอื่นมาเงี้ยถ้ามันไม่ใช่มันไม่แน่ใจเราก็ไม่พูดอ่ะ ต้องพูดเนี่ยมันก็ต้องมั่นใจแล้วว่ามันใช่ ความน่าเชื่อถือมันจะมีกว่าไงมันจะเป็นลักษณะนั้น FC ถ้างั้นมันไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่เหมือนบางคนเอาไปบิดนะครับเอาไปเบือนเอาไปบิด ไปหาข้อมูลนู่นนั่นถ้ามันไม่มีข้อมูลเรามันก็คุยไม่ได้หรอก FC บางเรื่องมันก็ไม่เข้าไง บางเรื่องก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องหาในเรื่องราวที่จริงๆจังๆมานะครับ นี่แหละพอว่ากันไปเนาะ ก็เข้ามาทักทายกันนะครับ FC คุณชัยนรงค์นะครับสวัสดีครับผมคุณปิ่นทวนด้วยนะครับผม คุณเกษมนะครับ ใช่ ก็เขาต้องว่าสินะเพราะว่าอะไรอ่ะเขาต้องการเอาตัวรอดไปไง ต้องอ้างเนี่ย มึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใครอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะพูดลักษณะนั้นนะมึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใคร อ้าว เรามาถามเราเราจะรู้ได้ไงเพราะมันยังไม่รู้ว่าตัวมันเป็นใครเลยแล้วมาถามเราเราจะรู้ได้ไงเราก็ไม่รู้สินะ ก็บอกไม่รู้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครหรอกนะอ้าวคุณไม่รู้หรอว่าตัวเองเป็นใครอ่ะไม่มาถามเราเราจะรู้ได้ยังไงถูกไหม ไม่รู้หรอกนะครับ ก็มันก็จะอ้างลูกหลานคนใหญ่คนโตเพื่อให้ไอ้ ฝ่ายตรงข้ามเกิดความกลัวไง ในลักษณะนั้นเกิดความกลัวเกิดความ ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย และหลายคนก็วิเคราะห์กันว่าถ้าเกิด ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยเนี่ยนะตาสีตาสาเนี่ยเขาก็ขู่อยู่เลยล่ะ ขู่อยู่เลย ขู่อยู่เลยละ ก็จะเป็นแบบนั้นนะ อันเนี้ยมันต้องร้อนเดือดร้อนไปถึงผู้บุพการีนะบอกตรงนะเดือดร้อนไปถึงผู้บุพการีบุพการีก็ต้องออกมาปกป้อง ไม่มีใครหรอกที่จะไม่ปกป้องนะครับลูกตัวเองก็ต้องออกมาปกป้องลูกตัวเองก็เป็นเรื่องที่ถูกแหละนะครับ แต่ว่าปกป้องในทางที่ถูกหรือไม่แค่นั้นเอง ทางที่สังคมเขายอมรับได้หรือเปล่าตรงนั้นต่างหากนะครับ นี่ FC คุณดวงใจนะครับสวัสดีคุณพรทิพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับในสังคมเรา ทุกคนก็อยากจะมี connection ที่มีคนรู้จักระดับใหญ่ระดับโตทั้งนั้น เวลาไปไหนมาไหนมันจะต้องไม่กลัวไง ต้องไม่มีความกลัว เพราะก็ถือว่าเดินเนี่ยคับซอยไปเลยล่ะใหญ่เต็มที่เลยแบบ big size นะครับในลักษณะนั้นนะ แต่อย่างตาสีตาสาเนี่ยเขาก็จะไปทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะคนเรามันก็ไม่ทำอะไรไม่ได้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องยอมรับไปนะครับว่าเขามี connection ที่ดีพอสมควรแต่ เวลาลงเลือกตั้งเนี่ย FC เนี่ยมันจะหายไป คุณนดีกดให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม นี่แหละ มันเป็นผลเสียนะครับเพราะว่า ทัวร์เนี่ยมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทัวร์ลงไปแล้ว แล้วก็เวลาเลือกตั้งเนี่ย แอดว่างานนี้แย่เอาจริง คุณจะได้เสียงจาก คนที่อยู่ฝั่งคุณเท่านั้น คุณจะไม่ได้คะแนนเสียงจากคนอื่นเลยก็จะเป็นลักษณะเนี้ย คุณดวงใจกดให้แล้วค่ะขอบคุณมากครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันถ้าคุณไม่แสดงความรับผิดชอบนะแสดงตัวตนนะ มันมองเห็นการไกลทีเดียวละ มันมีผลกระทบอ่ะเอาพูดง่ายๆ FC มีผลกระทบแน่นอน มีเรื่องอะไรกันคะอ๋อนี่เราคุยถึงเรื่อง เรื่องข่าวนะครับเรื่องข่าวในสังคมนะครับเรื่องข่าวในบ้านเมืองเรื่องข่าวในสังคมทั่วไปนี่แหละ เรามาคุยตรงนี้ก่อน พอเราเห็นแล้ว บางครั้งมันก็ไม่ใช่ไง คุณมาลีสวัสดีครับผม ลูกผมเป็นคนดีเหรอ <laughs> โอ้คนดีไปปาดตบเหมือนกันนั้นนะเอ้ยมันไม่ใช่มันคือฟ้องด้วยภาพนะ FC นะ จะบอกว่า เปิดกระจกมากวักมือเรียกนั้นก็ไม่ใช่หรอกนะมันบ่แม่นมันบ่ใช่นะ คนเรามันก็ต้องดูออกแหละอะไรอะไรมันคืออะไรไง มันจะไปบอกว่า เป็นคนดีนะโอ้เขาไม่เคยมีปัญหาเลยเขาเป็นคนดี หลายคนเขาก็พูดกันเยอะแบบนั้นแหละ หลายๆคน เขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยเป็นคนดีมากแต่วันนั้นไม่รู้ไงมันผิดปกติไปไงผิดสำแดง มันเห็นไหม แล้วว่าจะไป อะไรนะจะไป คือพูดในลักษณะว่าจะไป รับใช้ประชาชนได้ยังไง คุณปัญญาสวัสดีครับผมจะไปรับใช้ประชาชนได้ไงในเมื่อ แค่ประชาชนเนี่ย คุณก็ทำไม่ได้แล้วช่วยเหลือเขาคุณก็ไม่ได้ทำถูกไหมล่ะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองนะนี่มันพูดถึงอุบัติเหตุ นะคุณนนดีมันพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้น เวลาเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บก่อนถูกไหมล่ะ อันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องหลักที่เราต้องช่วย เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับเรื่องนั้นจะต้องไปช่วย ผู้ บาดเจ็บก่อน เป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเราจะมาอธิบายมาถึงตรงนั้นเราจะเอามาอธิบายว่าอุ้ยมันผมไม่ผิดต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะผมต้อง แบบนู้นแบบนี้นะอธิบายตรงนั้นนะอ้าวแล้วคนเจ็บอ่ะ คุณก็ปล่อยเข้าไปนะ <laughs> ทั้งที่คุณเป็นคนก่อถูกไหม ตรงนั้นนะคุณผิดนะ เรื่องอื่นไม่สนละณปัจจุบันนั้นคือคุณผิดอยู่ นี่แหละ FC นะครับเขาเรียกว่าน้ำใจมันไม่มีน้ำใจแต่แรกแล้วถ้ามีน้ำใจเขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอก นี่มันเสียหายเลยล่ะเสียหายเยอะเลยแล้วยิ่ง ออกทุกช่องเนี่ยออกทุกข่าวเนี่ย FC เอ้ยไม่ต้องถามแล้ว มาเลยล่ะความดังมาเยือนแล้วล่ะนะ เขาบอกว่าคุณดังแน่นอนไม่ใช่ดังในโซนของคุณนะดังทั่วประเทศ ดังจริงๆ อันนี้ก็หาเสียงเขาก็มาหาเสียงประจำเลยเนี่ย อันเนี้ย ตอนนี้ก็เปิดเพลงของไม้เรียกร้องคะแนนเสียงกันอยู่นะครับ ลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง เห็นไหม ตอนแรกอะ สังเกตดูอะ เขาจะมายกมือไหว้มาหาเสียงนู่นนั่น แต่พอเป็นแล้วนะ FC หายไปเลยนะ หายแบบสาบสูญไปเลย หาไม่เจอ <laughs> อะ ครั้งก่อนเนี่ยแอดเห็นแล้ว ตอนเลือก นายกเลือกอะไรอะตอนนั้นอะที่แอดอยู่เนี่ยโอ้โหเขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำนู่นทำนี่ให้ พอเลือกได้แล้วนะ ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดเนี้ย ไม่มีเลยยังไม่เห็นอีกเลย ตั้งแต่บัดนั้นน่ะหายไปเลย ตั้งความหวังไว้เราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำตรงนู้นทำตรงนี้ ไม่มีนะครับ ดอนั่งหน้าแห้งเลยล่ะ <laughs> นั่นแหละ แต่คราวนี้ญาติเขาไม่พอใจสิเขาบอกว่าเนี่ยไม่มาขอโทษเขานู่นนี่นั่นน่ะทำไมไม่มาขอโทษเขา คุณไปที่อื่นได้คุณไปโทรไปหาคนนู้นคนนี้ได้แต่คุณไม่โทรมาหา ผู้บาดเจ็บ นะนี่แหละเขาติดใจตรงนี้ FC เขาติดใจตรงนี้ คุณต้องแสดงสปิริตนะครับแสดงความรับผิดชอบก็คือต้องโทรไปขอโทษโทรไปคุยกับเขานู่นนี่นั่น มันต้องถึงจะถูกนะครับ ถ้าคุณจะมาลงมาเล่นการเมืองนะครับถ้าคุณไม่เข้าหา ประชาชนเนี่ยแล้วจะให้ประชาชนเลือกได้ยังไงถามแค่นี้ ใช่ มันก็ไม่พอใจแหละคุณไปเข้าหาคนอื่นได้คุณโทรไปหาคนนู้นคนนี้ได้ คุณไปหาตำรวจได้แต่คุณก็ไม่ไปกับผู้บาดเจ็บคุณไม่ไปหาเขาคุณไม่โทรไปหาเขาเลยทั้งที่โทรก็โทรได้แต่คุณก็ไม่ทำคุณยังโทรไปหาคนอื่นได้เลย <laughs> โทรไปหาผู้ พยานคุณยังโทรไปหาพยานได้เลยเห็นไหม คุณยังเข้าไปหาได้แต่คุณไม่โทรไปหา เนี่ย แรกๆเดี๋ยวคุณต้องช่วยเหลือเขาแล้วเริ่มแรกเนี่ย เกิดปุ๊บเนี่ยคุณต้องช่วยเหลือเขาแล้วไม่ใช่คุณจะมาชี้ โบยชี้เบ้ แสดงว่าผมไม่ ผมมีปัญหา เขาเป็นคนทำผมไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงในคลิปวิดีโอมันฟ้องจะตายนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น